ผู้ปลุกแผ่นดินให้ตื่นจากพันธนาการณดินแดนที่ขุนเขาโอบล้อมแผ่นดินสยามเคยถูกกดไว้ใต้เงาแห่งจักรวรรดิอังวะทว่าจากเถ้าธุลีแห่งความพ่ายแพ้มีเพลิงแห่งเสรีภาพค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวใจของเจ้าชายพระองค์ดำเขาไม่ใช่เพียงกษัตริย์ผู้ครองเมืองแต่คือนักรบผู้แบกชะตาของชาติไว้บนบ่าด้วยพระแสงดาบคู่ใจพระองค์ทรงนำไพร่พลฝ่าหาลูกธนูข้ามพนากว้างท้าชนมหาอำนาจด้วยหัวใจนักรบ ในยุคที่แผ่นดินสยามถูกบดขยี้ด้วยอำนาจต่างเมืองเด็กชายพระองค์ดำเติบโตท่ามกลางการเมืองการรบและความตายเขาไม่ใช่แค่เจ้าชายแต่คือแสงสว่างที่ถูกลิขิตให้ปลุกชาติไทยให้ตื่นจากพันธนาการ เสียงตะโกนข้าไม่ยอมเป็นขี้ข้าใครดังก้องทั่วท้องทุ่งเมื่อพระองค์ทรงช้างศึกออกศึกยุทธหัตถีพระแสงดาบที่ฟาดฟันบนหลังช้างไม่เพียงปลิดชีวิตศัตรูหากแต่ยังปลุกวิญญาณนักสู้ในหัวใจคนไทยทั้งแผ่นดิน ด้วยพระแสงดาบคาบค่ายพระองค์ดำทรงท้าทายพม่าหลังช้างในศึกยุทธหัตถีตำนานที่ถูกสลักไว้ในทุกห้วงลมหายใจของแผ่นดิน ข้าขอเป็นไทยให้แผ่นดินนี้คือวาจาสถานฟ้า ว่ากันว่าเมื่อพระองค์ดำยกดาบขึ้นต่อสู้มังกรทองแห่งป่าเทพสถิตจะโผล่ขึ้นจากหมอกร้องก้องราวกลองศึกนำชัยชนะมาแก่สยามทุกครา ตำนานเล่าว่าทุกครั้งที่แผ่นดินตกอยู่ในเงามืดเงาร่างของพระองค์ดำจะปรากฏกลางสายหมอกเพราะมังกรทองล่องฟ้าและอินทรีเฝ้ามองจากเบื้องบนดั่งจะย้ำเตือนว่าแผ่นดินนี้ยังมีเลือดนักรบไหลเวียนอยู่